ว่ากันต่อนะครับด้วยเรื่องของกุ้งเนี่ยแหละครับที่ปลอดภัยทานได้นะครับทาง CPF ก็ได้มอบกุ้ง CP Pacific ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นด่านหน้าในการสู้ภัยโควิด -19 ครับ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF นำโดยนายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐประธานคณะผู้บริหารนายไพโรจน์อภิรักษ์นุสิทธิ์รองกรรมการผู้จัดการบริหารและนางพันนินีนันทพานิชรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสได้มอบผลิตภัณฑ์กุ้ง CP แปซิฟิกจำนวน300 กิโลกรัมให้ทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวรีพิชิตโชครองผู้อำนวยการฝ่ายยุทธศาสตร์องค์กรและทรัพยากรบุคคลรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิพนธ์เขมเพชรรองผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนบริการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์รองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้รับมอบ การมอบผลิตภัณฑ์กุ้ง CP แปซิฟิกในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายใต้โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจมั่นใจกุ้ง CP แปซิฟิกที่นอกจากจะช่วยเป็นเสบียงหนุนทัพนักรบเสื้อกาวในการรับมือสถานการณ์โควิดรอบใหม่แล้วยังถือเป็นการตอกย้ำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์กุ้งของไทยมีความปลอดภัยทุกคนสามารถรับประทานได้อย่างมั่นใจสถานการณ์โควิดรอบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตลาดกุ้งและอาหารทะเลจึงอาจทำให้หลายคนวิตกกังวลกับการรับประทาน CPF เป็นหนึ่งในผู้ผลิตกุ้งชั้นนำของโลกยืนยันว่าทุกคนสามารถบริโภคกุ้งปรุงสุกได้อย่างปลอดภัยขอให้คลายกังวลและกลับมาบริโภคกุ้งตามปกติซึ่งเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่กำลังได้รับผลกระทบอีกด้วย
ต้องเรียนว่าในเรื่องของการบริโภคสัตว์น้ำเนี่ยนะครับสามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัย กุ้งของเราเนี่ยมาจากเกษตรกรที่มีการเลี้ยงถูกต้องอยู่แล้ว ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยมีการตรวจสอบทั้งแรงงานที่ถูกต้องและกระบวนการเลี้ยงที่ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นการยืนยันความมั่นใจได้ว่าเราสามารถบริโภคได้กรมอนามัยเนี่ยก็มีการประกาศแล้วว่าการบริโภคสัตว์น้ำเนี่ยสามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัย
สำหรับกุ้ง CP แปซิฟิกเป็นกุ้งที่เลี้ยงด้วยระบบ Biosecurity และนวัตกรรมสามสะอาดควบคู่ไปกับมาตรฐาน GAP ผู้บริโภคนำไปปรุงสุกด้วยความร้อนตามคำแนะนำของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและโภชนาการและรับประทานได้อย่างปลอดภัยนอกจากนี้บริษัทยังสนับสนุนช่องทางการตลาดเพื่อจำหน่ายกุ้งจากฟาร์มถึงมือผู้บริโภคโดยตรงณร้าน CP Fresh Mart และแมคโครทุกสาขาเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในภาวะวิกฤตโควิด -19 รอบใหม่นี้
พักชมโฆษณาครู่หนึ่งครับกลับมาช่วงหน้าวีรูมต่างประเทศเรื่องใหญ่เลยนะครับเมื่อทางการรัสเซียออกมายอมรับฮะว่าความจริงแล้วในประเทศรัสเซียอาจจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่าที่มีการรายงานออกมาถึง3เท่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นติดตามรายละเอียดช่วงหน้าครับ
น้ำยาถูพื้นสปาคลีนพรีเมียมโก กลิ่นอ่อนๆ สะอาด แห้งไว และยังสามารถล้างห้องน้ำได้ไม่มีกลิ่นคาว สปาบ้านต้องสปาคลีน